โอเคครับผมสวัสดีชาวดูสกอร์ทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูก่อนเลยนะครับประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับผมโอเคมาดูตารางทีเด็ดประจำวันของโปรแกรมของแอปเรากันก่อนเลยนะครับผมผิดไปแค่สองคู่เท่านั้นนะครับล่าสุดเมื่อวานนะครับ ก็บวกไปเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับตารางให้ไปที่ดอร์ทมูลนะครับใครที่อยากตามเต็งวันละคู่เน้นๆนะครับก็ตามได้เลยนะครับดอร์ทมูลคืนนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากเข้ามาตามทุกวันนะครับรับแอปไปนะครับผม ได้ตามแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอสรุปผลเมื่อวานก่อนละกันนะครับผม สำหรับบาร์เซโลนานะครับเมื่อวานนะครับเสียไปนะครับผม เล่นนาโปลีนะครับผมแพ้ไป สามหนึ่ง นะครับ ลบกันไปเลยนะครับห้าร้อยนะครับผมลบห้าร้อยครับ โอเคครับผม รายการต่อไปนะครับก็ พอร์ตมัดกับเบอร์ตันนะครับผมก็เสียครึ่งหนึ่งนะครับ เสียครึ่งหนึ่งนะครับ แพ้ สองหนึ่ง นะครับผมเสีย ศูนย์จุดห้า นะครับก็ลบไป สองสี่เจ็ด นะครับโอเค ส่วนคู่ที่สามนะครับฟีดวูดกับแบ็กเบิร์นนะครับผมก็ชนะไปครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับสองสองเจ็ดนะครับผม โอเคนะครับเมื่อวานนะครับเราก็ติดลบอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับเหมือนเสียไปคู่หนึ่งอะตีง่ายๆเลยนะครับชนะครึ่งแพ้ครึ่งนะครับเสียไปคู่หนึ่งอะง่ายๆเลยโอเคครับผมเดี๋ยวขอสรุปก่อนนะครับ ตอนนี้เราติดลบนะครับผมจากกำไรเอ้ยจากทุนของเรานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับผมโอเคถ้าวันนี้นะครับเข้าสามคู่หมดเลยก็ชนะนะครับ รอดูนะครับผมว่าจะเข้าหรือเปล่านะเมื่อวานช่วงนี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับบอลไม่ค่อยจะดีเลยนะไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะจัดสามคู่ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับไปที่บอร์ดมัดนะครับพบกับลูตันแล้วก็ดอร์ทมูลนะครับพบกับไอโอเฟนนะครับแล้วก็ดันดีพบกับอาเบอร์ดีนนะครับสามคู่นี้นะครับมารอดูนะครับว่า ผลสกอร์จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคำนวณกันเลยเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับบอร์ดมัดนะครับผม เจอกับลูตันนะครับมาดูกันนะครับว่าห้านัดหลังสุดทำได้ไปกี่เท่าบอร์ดมัดนะครับผมทำได้ห้านัดหลังสุดนะครับสอง สี่ ห้า หก หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับหกประตูนะครับ ส่วน ลูตันนะครับผมทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทำได้เจ็ดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับแต่แพ้รัวๆเลยนะโอเค มาดูอันดับกับคะแนนนะครับบอร์ดมัดอันดับสิบสามนะครับคะแนนที่สามสิบสองครับคะแนนสามสิบสอง แล้วก็อันดับสิบแปดนะลูตันคะแนนยี่สิบเอ็ดครับ โอเคครับผมเรียบร้อยราคาต่อรองนะครับวันนี้เป็นทางของบอลมัดนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับผมเอาราคากลางๆน้ำน้อยๆพอดีพอดีนะครับผมกดวิเคราะห์รอดูผลนะครับ สำหรับคู่บอร์นมัธนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำให้เล่นสูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับบอร์นมัธมีอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนมีอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดว่าวันนี้บอร์นมัธน่าจะเอาชนะไปได้ไม่ สองหนึ่ง นะครับก็ สองศูนย์ นะครับก็ใส่ไปทางเจ้าบ้านดีกว่านะครับทางบอร์นมัธดีกว่านะครับวันนี้นะครับโอเคกดเลยนะครับผมไปห้าร้อยนะครับที่บอร์นมัธนะครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับดอร์ทมุนด์พบกับไอโฮเฟนนะครับมาดูกันนะครับ เหมือนจะเป็นบอลถ้วยด้วยนะครับเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอเคดอร์ทมุนด์นะครับทำได้สอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับทำได้แปดประตูนะครับสำหรับห้านัดหลังสุดนะครับส่วน พี เอส วี นะครับผมทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามทำได้สิบสามประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับสำหรับไฮโฮเฟนนะครับผม โอเคนะครับอันดับกับคะแนนก็อ่ามีให้กรอกอยู่นะครับผมดอร์ทมุนด์อันดับหนึ่งนะครับคะแนนสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ไอโฮเฟนอันดับสองนะครับผมคะแนนเก้านะครับโอเคเรียบร้อยครับผม ดูราคาต่อรองกันนะครับวันนี้เป็นทางของดอร์ทมุนด์ต่อปอปอนะครับสูงต่ำสามลูกนะครับโอเควิเคราะห์เลยนะครับสำหรับผลการคำนวณคู่นี้นะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับสูงแรกหรือสูงเต็มนะครับมีลุ้นนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้เป็นทางของทีมเยือนนะครับผมไอโฮเฟนนะครับมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับมีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ คู่นี้ขอเล่นไปทางสูงแล้วกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าบอลถ้วยจะมีผลออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ขอสูงไว้ก่อนแล้วกันนะครับไปที่สูงสามลูกนะครับผมตามสูตรนะครับไปใส่ไป อ่าสามร้อยแล้วกันนะครับผมคู่นี้นะครับใส่ไปสามร้อย สามร้อยสิบแปดบาทนะครับโอเค เพราะว่าจะเหลืออีกห้าร้อยนะครับห้าร้อยเราก็ไปใส่คู่สุดท้ายนะครับโอเค คู่ต่อไปนะครับผมดันดีพบกับอาเบอร์ดีนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคดันดีนะครับทำได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทำได้แปดประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับส่วนอาเบอร์ดีนนะครับผมห้านัดหลังสุดนะครับทำได้สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับ โอเคอันดับกับคะแนนนะครับ ดันดีอันดับเจ็ดครับคะแนนสามสิบสามนะครับ แล้วก็อาเบอร์ดีนอันดับสิบคะแนนยี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยราคาต่อรองนะครับวันนี้เป็นราคาเสมอนะครับสูงต่ำนะครับ สองจุดห้า แล้วกันนะครับผมโอเคกดวิเคราะห์เลยสำหรับผลการคำนวณนะครับคู่นี้นะครับดันดีพบกับอาเบอร์ดีนนะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงแค่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับเป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับดันดีมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนอาเบอร์ดีนมีอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจัดไปที่เจ้าบ้านนะครับดันดียูไนเต็ดนะครับชนะไปได้แน่นอนนะครับใส่ไปห้าร้อยนะครับผม อ้าวตังค์ไม่พอนะต้องใส่สี่เก้านะครับโอเคเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับผมสามคู่ดันดีแล้วก็สูงดอร์ทมูลแล้วก็บอร์นมัธต่อหนึ่งลูกนะครับสำหรับสามคู่ของคืนนี้นะครับผมใครที่จะตามครับก็ลองตามกันได้นะครับลองไปพิจารณากันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากรอกใส่แบบฟอร์มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกดันดีนะครับผมราคาเสมอนะครับแล้วก็ดอร์ทมูลครับผม สูงนะครับสามลูกนะครับผม สูงสามนะครับ โอเคแล้วก็บอร์ดมัดนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับลบหนึ่งนะครับทั้งสามคู่นี้ก็ตามสูตรทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยากตามนะครับก็สามารถตามได้นะครับสามวันนี้ก็ยังติดลบอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูอาทิตย์ที่มันปังๆนะครับผมบอกเลยว่าเข้ารัวๆแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าเข้ารัวๆกำไรมาแน่นอนนะถ้าวันไหนเราเข้า สามคู่หมดเลยนะครับ วันนั้นคือกำไรของเรานะครับตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่แค่นิดเดียวเองนะครับผมนะยังขาดทุนแค่นิดเดียวเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้โปรแกรมไปใช้นะครับผมติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสมัครแล้วก็รับฟรีนะครับผมพร้อมกับเล่นได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็ทักเข้ามาเลยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ